สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิป ของน้าชิตผมแล้วนะครับ วันนี้น้าชิตจะพามาใส่จอนครับ หรือว่าพังพอนนะครับ เดี๋ยววิธีการนะครับ เขาเรียกว่า แห้วหลุมครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใส่เลยครับ ครับผม อุปกรณ์ที่ผมจะเตรียมนะครับ ก็มี อุปกรณ์แห้วจกนะครับ แห้วจกที่ผมสร้างขึ้นมา เมื่อต้นปีแล้วครับเคยใส่มาแล้ว ดูมันทู่ๆเลยครับ ไม่มีคมเลย
No.
ผ่านงานใช้มาแล้วครับ เมื่อต้นปีใส่ได้2ตัวครับ เคยใส่ได้2ตัว แล้วก็มีไข่ครับ ไข่ไก่นะครับ เดี๋ยวมาทำเลยครับ มาดูวิธีกัน หลักมันทู่ไปหน่อยนะครับ เพราะมันเคยผ่านงานมาแล้ว โอ้เจอราก
No.
เจออะไรวะ ครับเราตอก เอารูขนาดกับดินเลยครับ แล้วเราก็วัดดู ขุดรูตรงนี้ครับ ทำมือเดียวอีกแล้ว ไม่มีใครมาช่วยถ่ายเลย นี่สอดเข้าไปเลยครับ เอากระเดื่องสอดนะครับ นกดินแบบนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาต มัดก่อนนะครับ ครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะ ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ กบเกลื่อนบ้างกบเกลื่อนบ้าง และเราจะต้องหาอะไรมาบังด้วย ครับ พอเราทำเสร็จไม่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ธรรมชาติของ ไอ้พังพอนนะครับ มันจะดมกลิ่น จมูกมันดีมากครับมันจะ ดมกลิ่นข้าวของไข่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาฟองนี่ ต่อยให้แตกนะครับแล้วก็ เอาไว้ใกล้ๆแถวนี้นะครับให้มันได้กินเร็วหน่อยนะครับเนาะ มันจะได้มาไวนะครับ ครับดูการทำงานมันครับ ไอ้เจ้าพังพอน หรือว่าตัวจอนเนี่ยนะครับถ้าส่วน มันได้กินไข่เรียบร้อยนะครับมันจะมาหาไข่แล้วมันจะ เข้าไปกินไข่ในนี้นะครับ มันก็ต้องเอาจมูกไปดมกันนะครับเนาะ เอาจมูกไปดมแล้วมันก็โดนกระเดื่องตัวนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะดีดครับ ติดคอเลยนะครับ ไอ้ไม้ตัวนี้นะครับ ไม้ตัวนี้ ที่น้าชิตทำขึ้นมานะครับเพื่อกันพังพอนมันจะ กัดเชือกนะครับเวลามันรัดคอหรือว่ารัดอย่างมันนะครับ ถ้าเขาบ่มีตัวนี้นะครับไม้นี่นะครับ พังพอนมันอาจจะกัดเชือกได้นะครับ คือมีประสบการณ์ครับมันขาดมาแล้ว น้าชิตเลยมาทำแบบนี้ครับ พอทำแบบนี้ได้ผลครับ เมื่อต้นปีได้2 ตัว ครับผม หวังว่าทำ อธิบาย ให้ทุกท่านเข้าใจแล้วนะครับ อันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ